สุดยอดครับผม เอายาวกันต่อครับพี่น้องครับ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่มอบแด่ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นตัวในยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาไปเลย สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องเจอสายที่ถือน้องใหม่มาสื่อยังกินตรงนั้นเขานัดคุยกันเคยเอาหวนตัดปักที่รานั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อเป็นพ่อพันนันแก่กันอ้อ ที่เอาเลยนางกุหลาบสีแดงวันนั้นวันตาย
เซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์
สบายความที่เราที่สบายเป็นการบ้านตายยังยอม ใจที่ล้นเมื่อใดก็พ้นกันกับบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้แต่พระ จะหล่นลงเหว คอยต่อไป แม้มันก็ไม่เคยหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันนี้พ่อฉันเจ้าจงมา เอาป้อนพี่น้องก่อน ตรงกลางนะ ตรงกลางนะ ไอ้เยี่ยมกันปะเกา ไปไหนมาก่อน เมื่อยก่อนเลย ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับผม ขอบคุณอาจารย์นนท์อะไรครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมาก
หลายครับผม
พ่อเดี๋ยวผมเอาเรื่องตัวดีกว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนี้ด้วยนะครับ มาสร้างสีสันนะฮะให้คืนวันนี้ฮะ
โอ้
นี่ยังเหลือยังเหลือเสื้ออยู่เหรอ
เหลือเหลือตัวหนึ่งพี่พี่จัดการแล้วกันพี่ทำยังไงก็ได้
ยังเหลือตัวหนึ่ง ไม่ ต้องให้แฟนๆของสาวน้อยนี่วันนี้เออเอาข้างไหนดีข้างไหนดีข้างไหนดี
เอาเหรอ
ข้างไหน โอ้โหข้างนี้ก็เยอะ ข้างหลังอะข้างหลังข้างหลัง
ฝั่งโน้นดีกว่าพี่
ข้างหลังข้างหลังไม่ถึงมั้งเฮ้ย อันนี้เป็นเสื้อที่เพิ่งผลิตมาหมาดๆเลย โอ้ แจ็ค
ครับพี่
มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เพชรอะเคยเคยสัญญากับโจไว้
ว่า
เอ้าก็ไปสัญญาอะไรเขาไว้อะจำได้เปล่า
เดี๋ยวนะผมมันก็มันมันก็หลอกกันไปหลอกกันมาผมไม่รู้อันไหนเรื่องจริงอันไหน เดี๋ยว เดี๋ยวผมนึกก่อน
เออมันมันมีอยู่อันหนึ่งที่น้องเขาอ่ะเขาแบบว่าเขาอยากจะแบบว่า ขายบางอย่างแล้วเพชรบอกว่าเออเพชรจะซื้อแล้วมันก็หายไปเป็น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 ปีๆแล้วอ่ะ
อ๋อรถรถเหรอ
เออแล้วตกลงจะเอาเขาไหมรถอ่ะ
ใช่แล้วแล้วเงินเงินเงินผมมันหมดก่อนผมก็เลยไม่เงินผมเลยไม่เอา ตอนนี้มีเงินอยู่
ตอนนี้เงินอยู่
ใช่ครับแต่ก็รอมีเงินใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยไปเอา
เอาเขาไม่เอาแต่ก็คือน้องเขาอุตส่าห์ไม่ไปขายคนอื่นเขาก็รอเพชรที่เพชรเอาไปเอาอยู่
ใช่ครับ อ่าครับ
แต่ว่าพี่เพชรยังไม่เอาสักทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเพราะเพราะว่าตังค์ยังไม่พอ
แต่ เออแต่ว่าเพชรสารัตบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตังพอแล้วจะไปเอาที่ศูนย์
เอาเอาเอาคันเดิมนี่แหละครับที่ศูนย์ไม่มีปัญญาที่ศูนย์น่าจะแพงกว่า
แต่ที่แน่ๆวันนี้ครับ
ครับ
คือไหนๆก็ไม่รู้ล่ะ รถมันอยู่ที่นี่แล้ว
โยว่าผมเลย มันเอาเงินมานำเบิร์ด
อยู่ไหนมันอยู่ไหนล่ะพี่ท็อปอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ไหนมันมันอยู่ ตรง
มันมันมันอยู่ในงานใช่ไหมพี่ท็อป
ตรงแถวๆนี้ป่ะ มันไม่รู้สิทีนี้แน่ๆวันนี้ครับบอสโจบอกว่า
ว่า
ฮะเอาแค่เรียกว่า พี่เพชรไม่มีเวลาเขาก็เลยเอางี้อ่ะขับคันนั้นอ่ะมาในงานเพื่อที่ให้พี่เพชรเนี่ย เดี๋ยวก็จ่ายสตางค์เข้ามาเลย
ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่เอา แต่ตังค์ไม่พอ
เอาไม่ได้ ก็ไปสัญญากับน้องเขาไว้แล้ววันนี้ก็เอ้าบอสโจอยู่ไหนบอสโจ
เอารถอยู่ไหน
บอสโจอยู่ไหนบอสโจ เราจับเป็นตัวประกันแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยก็ไปตกลงกับน้องเขาไว้แล้วไงยังจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เพชร
ของ
อะ
เฮ้ยมองดูสายด้านหลังอ่านี่ไงมาแล้วมาแล้วคันนี้เปล่าคันนี้เปล่า
หมดแล้วมาแล้วพี่เพชร คันนี้ไหม
คันนี้เปล่าหกหกเก้าเนี่ยคันนี้ใช่เปล่า
ใช่ครับ
ที่ไปตกลงกับน้องว่าจะซื้อต่อจากน้อง
ใช่ตอนตอนตอนนั้นผมตอนนั้นผมเมาผมพูดตรงๆไม่ตอนไลฟ์สดจริงๆผมสาบานเลยตอนไลฟ์สด
ตอนนั้นสดบอกว่าเมา
ไอตอนผมบอกว่าจะเอาน่ะผมเมา
เหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ไม่เมาแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้กินเลยไม่ไม่ได้กินเลยแต่ว่ามีสติอยู่
มีสติอยู่
แต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเมาแล้วก็
เฮ้ย
พอพอพอสั่งก็ ก็นึกอะไรไม่ได้
อะ
จริงๆพี่จริง
เหรอ
พี่เพชรคิดว่ามันอยู่ในงานไหมเนี่ย
มันมันก็ต้องอยู่สิมันเป็นหรือมันเป็น วี ที อาร์ มาเหรอมันเป็นวี
ๆอยู่
ที อาร์ มาเปล่า
อยู่ในงานแหละผมจำขยะได้อยู่เลย ฮะ
ฮะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
แคสได้อีก
เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เพชรสหรัฐ
ครับพี่
นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องซื้อต่อจากโจยมนินไปเพราะว่าคุณนะไปรับปากน้องเขาไปแล้ว
อู้
ว่ารถมินิคันนี้คุณจะซื้อต่อจากเขาแล้วก็เขาก็คุยกับพี่ท็อปมาเป็นเวลานานแล้วก็อึดอัดใจมากว่าพี่เพชรไม่เอารถไปให้เขาสักทีหนึ่งไอ้มาเอารถไปสักทีหนึ่งเพราะว่าน้องเนี่ยก็ร้อนเงินอยู่ เออวันนี้ไหนๆพี่เพชรก็มาแล้วแล้วก็ที่พี่ท็อปมาเนี่ยนะเพราะว่าต้องการมาเป็นพยานว่า พี่เพชรไปตกปากรับคำกับน้องว่าพี่เพชรจะซื้อต่อรถคันนี้กับน้อง พี่เพชรก็ไม่ควรจะแบบว่าแบบแบบคืนคำอ่ะ
แล้วพี่
พี่เพชรครับ
ฮะ
ไม่แล้วแล้วมันให้จ่ายยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ
ครับ
รถยนต์คันนี้ผมมอบให้พี่เพชรเป็นค่าตัวในคืนนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ ฮะ ผมได้ปรึกษากับสอนุชแล้วนะครับรถคันนี้นะครับพร้อมกุญแจเลยนะครับมอบให้พี่เพชรฟรีเลยนะครับตอบแทนพระคุณพี่เพชรทำให้ผมมีวันนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีวันนี้ต่อยอดมาถึงวันนี้ปรบมือให้พี่เพชรสารัตน์นะครับ
โอ้
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยสุดยอดตบมือให้กับบอสโจเลยครับ
ขอบคุณครับขอบ
มอบรถมินิให้กับพี่เพชรเลยพี่เพชร้ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เขา
โอ เดี๋ยวขอบคุณซ้อก่อนแล้วระดับแรกอ่ะสวัสดีครับซ้อปรึกษาลูกสาวหรือยังครับโบเป็นไห่เอาขึ้นนะลูกสาว
มา โจมาโจ
ขอบคุณมากครับ
โจมาโจมาโจมา อืม
แผนไหนเนาะ
โอ้ ตายแล้ว
คือกังวลใจนะเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้กระเป๋าตังค์สั่นเลยเว้ย
ไม่ผมจะกลับแล้วเมื่อกี้
อ่ะ จะกลับแล้ว
ใช่เนี่ยเพื่อนๆครับอย่าไปหาลำบากใครตอนเมานะครับอันตรายจริง
อ่าปรบมือให้กับโจยมนิ
โอ้ย
นทร์ โจ
สาธุ โอ้คือวางไหนเนาะ
เดี๋ยวโจ
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้เนี้ยพี่เชื่อว่า พี่เชื่อว่าความความในใจของโจที่มีต่อผู้ชายคนนี้เนี่ยมี
โอ้
มากมาย จริงๆที่ทำให้วันนี้โจมอบรถคันนี้ให้กับเพชรสารัตน์โดยที่เขาไม่ต้องออกสตางค์ซื้อแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับเขามอบรถคันนี้ให้กับพี่ชายของเขาปรบมือดังๆครับให้ไปถึงคนทางบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วย
เสียงปรบมือให้ พ่อโจนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณครับ
โจ
แนวไหนเนาะ
ครับโจมีอะไรอยากจะบอกกับ
ครับพี่
พี่ชายคนนี้บ้าง
คือในช่วงเวลานั้นนะครับผมว่า คนเฮาครับ เวลาเฮาทุกข์ใจ เวลาเฮาลำบากใจ เวลาเราเดือดร้อน เวลานั้นไม่รู้ว่าเราจะพึ่งใคร แต่ว่าเวลานั้น มันมีผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นสาวน้อยกำลังเซ่สักเซ่สายเลยครับ กระแสวิกฤตวง นางเอกออกจากวง ผมไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเครื่องเสียงเวทีก็ไม่มา นักแสดงหลายคนก็ออกครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าผมในใจเนี่ย มันบรรยายไม่ได้เก็บไว้อยู่ในใจ แต่มันมีพี่ชายคนหนึ่ง เพิ่นทักมาผมว่า ไอ้สิเอาเพลงเพลงหนึ่งมาให้โตเด้ เพลงจบแบบเท่ๆไอ้ครับ ผม ผมผมบ่เป็นนักฮ้องปานไหนดอกผมเสียงก็ยังขี่ดีเด้ เอาให้ผู้อื่นร้องซะ เพลงนี้ผมมีแต่ดันลงทีมแล้วผมปั่นทีมงานแล้ว พี่เพชรก็เลยว่ามึงอะไรร้องเพลงนี้ต้องมึงร้อง ผมก็เลยมองว่า มันแมนว่าละอาย แล้วเมื่อเวลานั้นนะครับ เรายังมีวิกฤต แต่ว่ามีผู้ชายยืนมือออกมาซอย มาซอยเหลือครับ พี่ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ผมก็ให้พี่แบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันครับ
โอ้
คุณเพชรครับมีอะไรอยากจะบอกน้องชายและครอบครัวของเขาบ้าง
ก็ จริงๆผม ผมผมชื่นชมเขานะจริงๆการที่เราจะให้อะไรใครสักอย่างหนึ่งเราเราเราอาจจะไม่ได้ให้เพราะว่า สุ่มสี่สุ่มห้าให้อะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่า เอ่อโจเองเขาก็มีของอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันยังก็ยังจูนไม่ไม่ตรงกัน อย่างเพลงนะครับพี่ท็อป
ครับ
ผมก็ยังยืนยันว่า โจเป็นคนเสียงดี
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะ ที่จะฝึกจริงๆแค่นั้นเองครับอย่างเพลงที่สองเนี่ยครับเขาร้องเพลงแรกเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆครับแต่เพลงที่สองเนี่ยเขาก็จะได้พัฒนาของเขาขึ้นมาอีก เหมือนมันเพลงที่ที่ที่เราร้องคู่กันนะครับอันนั้นน่ะผมผมมีความรู้สึกว่าเขาร้องดีกว่าเพลงแรกอีก เพราะฉะนั้น วันหนึ่งอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นโจตลอดคือการที่เขาดูแลครอบครัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ดูแลแม่ อะไรด้วยเนี่ยซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมเป็นอยู่แล้วทุกทุกวันนี้ ผมเชื่อว่า ถ้าเราดูแลผู้มีบุญคุณ ชีวิตเราก็จะไม่ตกต่ำแต่ว่ามันก็จะมีร่วงบ้างเพื่อให้เราได้เรียนรู้ชีวิตว่าความลำบากมันเป็นยังไงแล้วแล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะขึ้นมาแล้วขึ้นไป อย่างสง่าผ่าเผยผม ยินดีด้วยครับยินดีกับความสำเร็จของสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็น้องโจแล้วก็ ครอบครัวที่น่ารักนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ บอสโจด้วยครับสุดยอดครับ
แล้วก็ที่ลืมบ่ได้ครับ ผมขอบพระคุณแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่ในสังกะสีเลยครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มปิดแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสองล้านกว่าคนติดตามที่ YouTube แล้วก็เพจหนึ่งล้านหกแสนคนติดตามนะครับที่อุปถัมภ์คำชูสาวน้อยเพชรมาตลอดไม่ขอลืมพระคุณครับ